สอนวาดจอมพลซากาซุกิจากเรื่อง วันพีช by ยุกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดใบหน้าก่อนค่ะ เขียนโครงหน้ามาเลยนะคะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ ขีดเส้นตรงลงมา ขีดเส้นแนวคิ้ว ตา จมูก ส่วนปากจะวาดเป็นปากที่คาบบุหรี่หรือซิก้าอยู่นะคะ ฟันเห็นได้ชัดนะคะ ใส่ซี่ฟันเข้าไปค่ะ แล้วก็วาดบุหรี่หรือซิก้านะคะ ที่โผล่ออกมา จากนั้นก็จะมีควันออกมาลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้มาวาดส่วนของคิ้วค่ะ คิ้วขมวดขึ้นไปนะคะ คิ้วหนาๆ แล้วก็ดวงตานะคะ ไม่ใหญ่มาก ลูกตาเล็กๆค่ะ อีกข้างก็ทำเช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะ มาวาดในส่วนที่เป็นจมูกค่ะ วาดจมูกลงมาแบบนี้ค่ะ และปีกจมูกอยู่ในลักษณะนี้ จากนั้นจะเป็นริ้วรอยใต้ตานะคะ เนี่ยค่ะ และจะมีตีนกาขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่ามีอายุแล้ว จากนั้นก็วาดร่องแก้มค่ะ แล้วก็ในส่วนของหนวดนะคะ อ่า ทีนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของหมวกค่ะ เขาจะใส่หมวกของอ่าทหารเรือตลอดเลยนะคะ เพราะว่าอาคาซึกิเนี่ยเขาเป็นจอมพลสูงสุดของกองทัพเรือค่ะ ตัวนี้ก็จะมีใบหูมาร์กประมาณนี้นะคะ แต่ความพิเศษคือหูด้านนี้จะแหว่งๆนิดนึงค่ะ โอเค จากนั้นก็วาดในส่วนแก้มตอบนะคะ ก็ส่วนกรามต่อลงมานิดนึงค่ะ แล้วก็เคราจะหนาๆหน่อยนะคะ แต่ไม่ถึงกับยาวมากเนาะโอเค พอได้อ่าคร่าวๆนะคะ ก็มาวาดส่วนที่เป็นลำคอลงมาก่อนค่ะ คอจะค่อนข้างใหญ่ค่ะ ให้สมส่วนกับร่างกายของเขานะคะ ซึ่งพลเรือเอกคนนี้นี่เขาสูงถึง สามร้อยหก เซนติเมตรเลยนะคะ หรือว่า สิบ ฟุตเลยค่ะ คือเทียบเท่าแบบว่า โอ้โห เหมือนรูปร่างเป็นยักษ์เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ส่วนบนหมวกนะคะ จะเขียนว่ามารินค่ะ ซึ่งก็แปลว่า อ่า กองทัพเรือค่ะ เป็นหมวกแก๊ปนะคะ ก็วาดตัวหมวกโค้งขึ้นไปนะ จากนั้นจะมีลายคาดอยู่บนหมวกนะคะ แบบนี้ค่ะ วาดกล้ามเนื้อส่วนลำคอลงมาค่ะ แล้วก็กระดูกไหปลาร้า จากนั้นค่ะ วาดในส่วนของคอเสื้อ คอเสื้อเชิ้ตนะคะ จากนั้นก็จะเป็นปกคอเสื้อคลุมนะคะ ตัวใหญ่ของอ่ายศทหารเรือนะคะ ประจำตำแหน่งค่ะ เสื้อคลุมจะตัวใหญ่แล้วก็มีผู้ประดับยศอยู่ตรงช่วงไหล่เหมือนเช่นเคยค่ะ นั้นในส่วนสูทขาวตัวนอกตรงนี้นะคะ ก็จะมีกระดุมตรงนี้ค่ะ ตัวสูทขาวก็ จะมีเนี่ยค่ะ ใส่ กระดุมพาดมาแบบนี้นะคะ คอเสื้อ แล้วก็ในส่วนนี้จะทัดดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบก็จะมา เป็นเครื่องประดับอยู่ที่ส่วนของอกเสื้อนะคะ ตรง แผงอกด้านนี้ติดกับลำคอจะมีรอยสักนะคะ เป็นลักษณะของรูปดอกไม้พวกนี้ค่ะ แก้มด้านนี้จะมีลักษณะของแผลเป็นนิดนึงนะคะ จากนั้นเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรือดินสอไม้สีดำ หรือว่าจะเป็นปากกาลูกลื่นสีดำก็ได้นะคะ แล้วแต่อุปกรณ์ที่เราสะดวก ก็ตัดเส้นตามเส้นที่เราร่างไว้ได้เลยค่ะ รู้จักจอมพลสูงสุดคนนี้นะคะ เขาคือพลเรือเอกซากาซุกิ อาคาอินุค่ะ จะมีฉายาว่าหมาแดงอาคาอินุนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจค่อนข้างโหดเหี้ยมเลยนะคะ เป็นคนที่ยึดถือกฎระเบียบจริงจัง แล้วก็ใครที่เข้าข่ายว่าจะเป็นอาชญากรเนี่ย เขาเนี่ยจะกำจัดให้หมดเลยนะคะ แม้กระทั่งผู้ที่บริสุทธิ์เนี่ย เขาก็ยอมสละชีวิตได้เพื่อให้เขาจับอาชญากรคนนี้ได้ ดังนั้นตัวละครตัวนี้ก็เลยมีหลายคนที่เกลียดเขามากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ไม่ชอบตัวละครตัวนี้ในเรื่องของวันพีซนะคะ ในอดีตนะคะ ก่อนที่เขาจะดำรงตำแหน่งเป็นพลเอกเนี่ย เขามีชื่อว่าพลโทซากาซุกิมาก่อนค่ะ เป็นหนึ่งในสามพลเรือเอกของกองทัพเรือยศของอาคาอินุเนี่ย เป็นรองแค่จอมพลเรือเซนโงคุเท่านั้นค่ะ หน้าของอาคาอินุเนี่ยจะเป็นทรงเหลี่ยมและแก้มตอบ เขาจะมีรอยสักอยู่ตรงหน้าซ้าย แต่ว่าไม่สามารถมองเห็นว่าเป็นรูปอะไร เพราะว่าถูกบดบังด้วยเสื้อของเขาอะค่ะ แต่ว่าจากลักษณะที่ปรากฏคาดว่าน่าจะเป็นรูปดอกไม้หลายชนิดนะคะ ความสูงของเขาเนี่ยเทียบเท่ากับพลเรือเอกอาโอคิยินะคะ แล้วก็พลเรือเอกคิซารุค่ะ สำหรับผลปีศาจของเขานะคะ ก็คือผลมากุมากุค่ะ พลังจากผลนี้นะคะ จะทำให้เขาเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นแมกมาได้เลยนะคะ คือทำให้ร่างกายเนี่ยกลายเป็นแมกมาอะไรแบบนั้นค่ะ ก็คือเปลี่ยนร่างเนื้อให้ให้กลายเป็นแบบเชื้อไฟ แล้วก็เผาผลาญที่มีความร้อนสูงค่ะ ใครที่อยากทราบเรื่องราวของพลเรือเอกอาคาสึกิคนนี้นะคะ ก็ลองไปหาอ่านมังงะหรือดู anime เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนแยกย้ายไประบายสีเราจะถมน้ำเพื่อเก็บรายละเอียดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จอมพลซากาสึกิของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะ